คุณเมตตาโพธิสุทธิ์ ลูกชายคนเล็กของดิฉันอายุห้าขวบกว่าๆค่ะ เขาชื่อเล่นว่ามารุตค่ะ เขามักมีคำถามให้ดิฉันตอบอยู่บ่อยๆ เช่น ทำไมซื้อสัตว์มาปล่อยจึงบาป เออเด็กมันไม่น่าถามงี้เลยเนาะ ทำไม ซื้อซื้อสัตว์มาปล่อยจึงบาป อืม วิญญาณต้องกินข้าวไหม นะ เขาถามนี่ฟังดีๆนะนี่ประเด็นพวกนี้วิญญาณกินข้าวไหมเดี๋ยวคุณจะได้ฟังอะไร อจินไตยพอสมควรเลยนะ ทำไม ซื้อสัตว์มาปล่อยจึงบาป วิญญาณกินข้าวไหม ดิฉันก็พยายามตอบให้ได้แม่ไม่งั้นเสียท่าลูกเนาะต้องพยายามตอบให้ได้ <laughs> พยายามตอบให้ได้โดยตอบตาม ตามความคิดของดิฉัน นะ แต่ก็มีคำถามนะแต่ก็มีคำถามหนึ่งที่ดิฉันตอบเขาไม่ได้ เขาถามว่า วิญญาณกับวิญญาณคุยกันได้ไหม เออ <laughs> วิญญาณกับวิญญาณคุยกันได้ไหม เออเด็กคนนี้นี่ แปลกเนาะถาม ไปถามได้ไงวิญญาณกับวิญญาณคุยกันได้ไหม
อายุห้าขวบด้วย
อาอายุห้าขวบเองไง โอ้ จึงขอความกรุณาพ่อเฒ่า นะนี่เรียกอาตมาพ่อเฒ่า ช่วยไขข้อข้องใจของเด็กน้อยให้หน่อยค่ะว่าวิญญาณกับวิญญาณวงเล็บวิญญาณสองดวงสามารถพูดคุยสื่อสารกันได้หรือไม่คะ เขาถามแต่เฉพาะประเด็นนี้แต่เราจะต้องตอบหลายประเด็นที่เขามีประเด็นมาตั้งแต่ประเด็น คิดว่าจะควรจะตอบ ซื้อสัตว์มามาปล่อยจึงบาปทำไม ทำไมซื้อสัตว์มาปล่อยจึงบาป นะ ซื้อสัตว์มาปล่อยนี่นะมันบาปเพราะว่าร่วมมือกับผู้ผู้ขายสัตว์ ถือว่าร่วมมือกับผู้ขายสัตว์ แล้วก็มาหลอกเอาเงินคนซื้อ นะซื้อสัตว์มาแล้วก็ปล่อยไป โดยเฉพาะสัตว์ที่เป็นนกเนี่ย เขาจะเลี้ยง ยาเสพติดเอาไว้ แล้วก็กลับไปกินที่บ้านเขาอย่างเดิมแหละ พอมาปล่อยมันก็กลับไปบ้านอีกนึงก็จับมาขายใหม่แล้วก็ปล่อยกลับบ้านแล้วก็ปล่อยขายใหม่ปล่อย หลอกบาปหลอกกินอยู่งั้นนะ อย่างนี้เป็นต้น มันก็บาปไปที่ ซื้อสัตว์ปล่อย นะโดยเฉพาะนกเนี่ยชัดเจนเลย อาจจะแต่ปล่อยปลา ปล่อยอื่นที่มันเวียนกลับมาได้หลอกมาคืนมาได้ มันก็บาปอยู่อย่างนั้นหรือว่าอาจจะมีนัยยะอื่นก็แล้วแต่มันก็เลยบาป จริงๆแล้วเนี่ย ผู้ที่ไป เอาสัตว์มาขาย นะ เอาเอาประเด็นเอาสัตว์มาขายก็พอประเดี๋ยวมันจะยาว เอาสัตว์มาขายเนี่ยนะบาปแล้ว เอาสัตว์มาขายบาปแล้ว เอาสัตว์ เอาชีวิตเขามามาค้ามาขายหาเงิน เลี้ยงตัว ถ้าสัตว์นั้นเขาจะเอาคุณไปขายเลี้ยงตัวเขามา ดีไหม อ่า หมามันก็มาเอาคุณไปขายบางนี่ขายหน่อยจะขายคน เลี้ยงชีวิตช่วยอุดหนุนหน่อยคนเจ้าข้าเอ้ยหมามันมาลองขาย <laughs> อ่า คุณจะ ดีเหรอ ชีวิตเราเป็นสินค้าที่เขาไปขายเขาจะเอาขายเขาขายไปแล้วสัตว์เนี่ย เขาจะเอาไปทำอะไรกันเอาไปฆ่า อ่าส่วนมากก็ฆ่าเอาเอาไปเลี้ยงก็มีเอา เลี้ยงอย่างเอ็นดูจนกันตายด้วยกันก็มีแต่ว่าเอาเถอะ ก็ อย่างน้อยเราก็เป็นสินค้าชนิดหนึ่งอ่าเราเป็นชีวิตที่มีราคาเท่าสินค้าชนิดหนึ่ง นะเพราะฉะนั้นอาตมาเคยพูดแล้วว่า สัตว์ตั้งแต่เซลล์เดียวเนี่ยอย่าประมาท อย่าไปยุ่งเกี่ยวอย่าไปแตะ แต่จะเริ่มสัตว์เซลล์เดียวมาไม่แน่สัตว์เซลล์เดียวสัตว์นี้ตัวนี้อาจจะพัฒนาการไปเป็นพระพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึ่งก็ได้นะนายก็คุณรู้ได้ไง คุณตามไม่ได้เราไม่รู้กี่ล้านล้านชาติจะมา เพราะฉะนั้นสัตว์เนี่ยเซลล์เดียวเนี่ยก็พัฒนาไปแล้วเกิดเป็นเซลล์เป็นสัตว์แล้วนี่นะ มันก็จะพัฒนาการไปจนกว่าจะปรินิพพานเป็นปริโยสารไม่มีใครจะไปทำลายกลางทางได้เลย มันจะอยู่เป็นล้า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 นชาติทั้งนั้น เวลานี่ไม่ใช่เรื่อง เล็กน้อยเลยเวลาเนี่ย นะ อาตมาทุกวันนี้นะโอ้โหเวลามันมันเร็วเหลือเกิน เดี๋ยววันเดี๋ยววันเดี๋ยววันแก่ไม่ทัน ทุกวันเนี่ยเดี๋ยววันเดี๋ยววันเดี๋ยววันแก่ไม่ทันแล้วว่า โอ้ เนี่ยอาตมาแก่ไม่ทันวันนะทุกวันเนี่ย ประเดี๋ยวมันก็วันประเดี๋ยวก็เอาก็คืนเอาวันอีกแล้ว เอาวันอีกเอาหมดวันอีกแล้ว เอาเดี๋ยววันอีกแล้วหมดวันอีกแล้วเดี๋ยววันเดี๋ยววันแก่ไม่ทันจริงๆโอ้โห แล้วเมื่อไรจะตายเนาะเนี่ย มันไม่แก่ที <laughs> น่าพออันนี้น่าทีนี้วิญญาณต้องกินข้าวไหม ยังมีอีกประเด็นนึงก็คือวิญญาณกับวิญญาณคุยกันได้ไหมนะ วิญญาณกินข้าวไหม ตอบวิญญาณไม่กินข้าว วิญญาณที่ไม่มีกาย วิญญาณที่ไม่มีกาย ฟังให้ดีนะวิญญาณนี้จะอยู่ในเกิดวิญญาณนี่คือจิตนิยาม พลังงานที่พัฒนาขึ้นมาจากอุตุนิยามมาเป็นพีชนิยามเป็นชีวะแล้ว ชีวะยังไม่มีวิญญาณยังไม่มีเวทนา พลังงานยังไม่ถึงขั้นมีคุณภาพมีประสิทธิภาพที่เรียกว่าวิญญาณได้ เรียกว่าเวทนาก็ไม่ได้ ยังไม่ได้ นะเพราะพีชะจะมีความรู้แค่สัญญากับสังขาร กับรูปจะมีสามเศร้ารูปสัญญาสังขาร นี่คือพีชะ ยังไม่มีเวทนายังไม่มีวิญญาณเพราะฉะนั้นจึงชื่อว่าเป็น พลังงาน เป็นชีวะ หรือบางทีก็เรียก อุปธิ ที่ยังไม่มีวิญญาณครอง จึงเป็นอุปธิที่ยังไม่มีกรรมครองยังไม่มีกรรมยังไม่มีวิบาก พืชนี่ยังไม่มีกรรมยังไม่มีวิบาก เพราะฉะนั้นเราจึงกินพืชนี่ปลอดภัย ไม่มีกรรมไม่มีวิบากไม่มีทุกข์ไม่มีสุข เพราะมันไม่เป็นวิญญาณมันไม่เป็นเวทนามันไม่รู้สึกทุกข์สุขอะไร มันไม่จองเวรจองกรรมอะไรกับใครมันไม่มี นะอย่างนี้เป็นต้น นะนี่คือวิญญาณ นะ กินข้าวไหม วิญญาณ ไม่กินข้าว วิญญาณที่มีร่างกายเต็ม รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณและยังมีร่างกาย ยังมีองค์ประกอบครบ นะ ครบอาการสามสิบสองนี่กินข้าว กินอาหารเลี้ยงชีพ วิญญาณนะที่ไม่ใช่ ไม่ใช่พีชะไม่ใช่จิตไม่ใช่ระดับพลังงานพีชะ อันนั้นมันก็กินอาหารแต่ว่าไม่ต้องอธิบายแล้วอธิบายวิญญาณ วิญญาณกินข้าวไหม ถ้าวิญญาณ ไม่มีวิญญาณที่ไม่มีร่างกายคือวิญญาณสัมภเวสี วิญญาณที่ไม่มีที่เกิด วิญญาณที่อยู่ไหนไหน มีเยอะแยะ วิญญาณที่ยังไม่มีที่เกิดยังหาที่เกิดหรือยังไม่ไม่มีสิทธิ์ที่จะมามีที่เกิดที่จะ ได้ร่าง ได้ร่างเป็นสัตว์ก็ตามได้ร่างเป็นคนก็ตามยังเป็นวิญญาณล่องลอยเป็นวิญญาณ อยู่ใน เยอะแยะ นะ ซึ่งในศาสนาฮินดูในศาสนาอีกหลายศาสนาก็พูดถึงอยู่ นะ ส่วนพระพุทธเจ้านั้น บอกว่าไม่ต้องไปพูดถึงวิญญาณสัมภเวสีเพราะเขาไปตามวิบากกรรม ไปตามยถากรรมของวิบากของสัตว์แต่ละชนิดทีนี้ก็ขออธิบายตอบอีกว่าวิญญาณที่เป็นสัมภเวสีนั้น ไม่พูดกัน ไม่มีใครรู้ใคร วิญญาณใดก็อยู่ในภพของตัวเอง เหมือนคุณหลับตา หลับตาลงหรือนอนหลับวิญญาณของคุณก็เกิดอยู่ในจิต วิญญาณก็เป็นสัมภเวสีของคุณก็อยู่ในจิตมันก็จะเป็นปาวิญญาณสัมภเวสีนะหลับนี่เป็นวิญญาณสัมภเวสี ถ้าวิญญาณออกมามีความรับรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกาย จึงเรียกว่าวิญญาณที่มีที่ตั้ง เป็นวิญญาณฐิติ ถ้าวิญญาณไม่ออกมาทางตาหูจมูกลิ้นกายเช่นพวกนั่งหลับตาปฏิบัติธรรม มีแต่วิญญาณสัมภเวสี จึงไม่มีสิทธิ์ที่จะบรรลุธรรมเป็นอันขาด อาจจะมีบางท่านบรรลุเพราะบารมีเก่ามีอาสวะบางอย่างสิ้นได้ แต่ก็ได้เท่านั้น จะไม่มีการเจริญจากอัน ใหม่อีกเป็นอันขาด ถ้าไปยึดแต่นั่งหลับตาไม่มีวันจะบรรลุเป็นอรหันต์ ไม่มี ไม่มีเลยไม่มีทางแต่ไม่เอาแต่นั่งหลับตาเป็นเอกไม่ไม่ไม่รู้จัก จรณะสิบห้าวิชาแปด ไม่มีโพธิปักขิยธรรม ไม่รู้จัก ปฏิจจสมุปบาท ทั้งสาย ไม่มีทาง ไม่มีทางบรรลุ เพราะฉะนั้นวิญญาณที่เป็นสัมภเวสีไม่กินอาหารส่งอาหารส่งอะไรไป แล้วก็ส่งไปให้ทำทาน แล้วมาเรียกเพี้ยนไปว่าทำบุญอุทิศส่วนบุญอุทิศส่วนทานนี่แหละ เอาไปให้ผู้ตาย ไปให้ผู้ตาย มันเป็นฝันลมๆแรงๆเพ้อๆไม่มีไปอาตมาอธิบายทั้งรูปธรรมแล้วว่า เอาอาหารพวกนี้อ่ะ เอาอะไรเอากระท้อนไม่กระท้อนตอนนี้ข่าวก็มีข่าวมาจากภาคใต้นกกระท้อนปุยฝ้ายโอ้โหกำลังออกอากาศกัน นะ ทำเงินทำทองปุยฝ้ายอย่างดีทำ ปรุงแต่งอะไรอะไรเขา คนชอบบอกว่าปู่ย่าตาปู่ตาย่ายายอะไรก็แล้วแต่ชอบตายไปแล้ว ก็ เอากระท้อนนี่แหละมาทำ ปรุงอย่างดีเลยไปทำทาน ทานให้พระให้เจ้าหรือว่าจะให้อะไรใครก็แล้วแต่แล้วก็ขออุทิศส่วนนี้ไปถึงผู้ตาย ไม่มีทางได้ไม่มีทางไป แม้แต่ทางวัตถุมันก็อยู่ในท้องคนกินอยู่ตรงนี้ให้พระไปถวายพระพระก็ฉันอยู่ในท้องพรุ่งนี้ออกจากท้องเป็นอุจจาระไปส่วนเหลือส่วนที่มันเอาธาตุเข้าไปเลี้ยงร่างกายได้มันก็เอาไป เท่านั้น ถึงเอาไปมันจะเอาไปได้ยังไงเมื่อคนนี้แบ่งกินไปแล้วไปมันก็จะเหลือส่วนไหนไปให้ อ้าวเขาก็บอกว่ามันเป็นนามธรรมเป็นทิพย์น่า เป็นทิพย์อ้าวแล้วเป็นทิพย์ ยังไงล่ะมันไม่ใช่ของจริงอะดิ อ่าส่งกระท้อนไปมันก็ไม่ใช่เป็นกระท้อนแท้ๆดิ เป็นกระท้อนทิพย์ๆยังไงอะ ก็เนื้อกระท้อนหนังกระท้อนเรื่อย อะไรอ่ะมันก็ไม่ไปอ่ะมันไม่มีไปอ่ะมันไปไม่ได้อ่ะ ใช่ไหม อ่า มันไม่แค่นี้มันก็ ชัดเจนแล้วว่าไม่ไม่ไป มันจะไปได้ไงเนี่ยมันเป็นรูปธรรม อันนั้นเป็นนามธรรม มันก็ได้แต่ความคิดสิส่งไป ปั้นรูปไปเป็นนิรมานกายเป็นสัมโภคกายที่เข้าใจตามกันไป แต่ความจริงไม่มีใครรู้เป็นอธิสมานกายไม่มีใครรู้ใครเห็นความจริงเลย แต่ความจริงนี้ที่อาตมาเอามาอธิบายนี่มั่นใจไม่ไม่อธิบายผิด แก้ความเข้าใจผิดให้แก่ผู้ที่หลงผิดด้วย ฟังดีๆเนี่ยแก้ไขความที่เข้าใจผิดหลงผิดเพราะฉะนั้น วัฒนธรรมที่ส่ง ยถาสัพพีแล้วก็กรวดน้ำส่งมาให้คนนั้นส่งมาให้คนนี้ มีคนมาแย้งอันตรงนี้แวะอีกนิดหนึ่งพระเจ้าพิมพิสาร อุทิศส่วนกุศลไปให้ผู้ตาย พระพุทธเจ้ายังไม่อยากขัดใจเพราะท่านเป็นพระเจ้าแผ่นดินใหญ่ พระพุทธเจ้าเป็นพระพุทธเจ้าเพราะเป็นพระเจ้าแผ่นดิน
แคว้น
กรุงกบิลพัส
แคว้นมคธ
แคว้นมคธไม่ใช่ แคว้นแคว้นสากยะ
อ๋อกับเสน
เล็กนิดเดียว
ครับ
ของพระเจ้า ประเสนที่โกศลของพระเจ้ามคธนี่เป็นสองแคว้นใหญ่ในยุคนั้นทวีปอินเดีย นะ ท่านก็จะไปขืนไปขัดอะไรได้มากมายแหละท่านก็โอ้โหเห็นมันปุยฝ้ายมาแล้วภาพ ภาพ อินเสิร์ต ปุยฝ้าย
ลูกอะไรครับ
คนชอบก็ชอบแม้อาตมานี่คนทำมาให้ก็ โอ้มันมันมันไม่ค่อยจะเข้ากับ specification ของตัวเองเท่าไหร่เลย ก็เลยมันก็ไม่ เขาก็พยายามทำมาให้อยู่อ่าเอา
พระเจ้าพิมพิสาร
เอาต่อ ฮะ
พระเจ้าพิมพิสาร เรื่องทำบุญอุทิศให้เปรต
อ่าอุทิศให้เปรตพระพุทธเจ้าก็ต้องอนุโลมไปตามว่าเอาท่านจึงยึดอยู่ก็ต้องยอมให้ท่านท่านทำแต่ท่านก็ไม่ได้ไปร่วมมืออะไรท่านบอกเอาก็ให้ท่านทำของท่านไปไม่ได้ส่งเสริมเพราะว่าท่าน ค้านไม่ได้ต้องยอมอนุโลมตาม หลายอย่างพระพุทธเจ้าท่านมีหลักวินัยไว้ต้องยอมตามเรื่องของพระเจ้าแผ่นดิน เรื่องของอะไรหลายๆอย่างที่ยกต้องยอมให้เขาต้องอนุโลมให้ ถ้าไม่ยอมให้พระเจ้าแผ่นดินไม่ยอมให้ผู้อะไรอะไรตอนนู้นมันสมบูรณาญาสิทธิราชนี่ก็ต้องยอมไม่ยอมไม่ได้หรอกไม่ยอมเป็นเรื่องเลยเดี๋ยวสั่งกุดหัวเลย ใช่ไหมสมัยโน้นเพราะงั้นต้องบอกไม่ไม่ไม่ใช่ว่ากลัวตายไม่ใช่ว่าซื้อว่ามันต้องเป็นยุคเป็นกาละเป็นองค์ประกอบในยุคในสมัยบริบทนั้นก็ต้องเป็นตามนั้นอย่างนี้เป็นต้น นะซึ่งเป็นเรื่องละเอียดนะเป็นเรื่องละเอียด
เพราะเพราะเพราะท่าน
ลึก
เคยให้ละเอียดไว้เคยให้รายละเอียดไว้ว่าเปรตที่สามารถรับส่วนกุศลได้มีอยู่เปรตเดียว
อ่า
คือชีวะอะไรครับ
ปรทัตตูชีวกเปรต
ครับ
เปรตเดียวที่รับได้ เขาก็ไปแปลกันปรทัตตูชีวกเปรต เปรตปรทัตตูชีวะเปรตที่มีชีวิต อ่า ที่จะต้องรับส่วนบุญของเขาว่างั้นเถอะเขาแปลกันว่า ปรทัตตูชีวะต้องรับจากผู้อื่น ปรทัต
ทัดผู้ให้
อุปชีวะ
ครับ
แปลว่ามีชีวิตเนื่องด้วยต้องต้องรับจากผู้อื่นเท่านั้น
ให้มา
ถ้าไม่จากผู้อื่นไม่ได้ไม่ไม่มีทางได้กิน นะต้องได้ได้กินจากผู้อื่นเท่านั้น เพราะงั้น นะอาตมาก็เคยขยายความไหลอย่างไหลในแล้ว ปรทัตตูชีวกเปรตเนี่ยเป็นเปรตที่จะต้องได้รับจากผู้อื่นก็คือ เป็นเปรตในปัจจุบัน คนเป็นๆเนี่ยเป็นจิตเปรตจิตอยาก จิตต้องการจิตปรารถนา คุณจะต้องมีผู้ที่มี
การให้
สมาธิฐิ ที่จะให้ได้ คุณไม่ ไม่ให้คุณจะคิดเองคุณจะหาเองคุณจะเอาเองไม่ได้ ต้องได้รับจากผู้อื่น ผู้อื่นนั้นคือเหมือนกันกับศาสนาพุทธโลกุตระเนี่ยคุณจะต้องได้รับปัญญาจะต้องได้รับอัญญธาตุจาก พระพุทธเจ้าโดยพระโอษฐ์หรือจากสัตบุรุษหรือจากผู้รู้ที่ฐานะครูที่เป็นสมาธิฐิ จึงคุณจึงจะได้ คุณรู้เองไม่ได้หรือไปรู้คนจากนอกรีดก็ไม่ได้ คุณจะต้องรู้ ได้รับ จากเจ้าของจริงๆ เป็นธรรมสามีเป็นพระพุทธเจ้าเป็นต้นหรือเป็นสัตบุรุษที่มีมาเองสยังอภิญญาอย่างน้อย เป็นปัจเจก ปัจเจกสมมาสัมพุทธะ หรือเป็นสยังอภิญญา อย่างน้อย หรือแม้แต่จะไม่ถึงสยังอภิญญาเป็น อยู่ในฐานะครูที่มีสมาธิฐิเช่นพูดต่ำกว่าสยังอภิญญาต่ำกว่าโพธิสัตว์ระดับเจ็ด ระดับหกระดับห้า ระดับสี่นี่คือพระอรหันต์เพราะฉะนั้นแม้แต่ในอรหันต์ ก็ เฉพาะตน อรหันต์คือเป็นผู้บรรลุได้ กิเลสเฉพาะตน เพราะฉะนั้นมันก็แคบๆรับไปก็แคบๆผู้ที่รับไปก็เป็นคนอื่นแล้วด้วย เพราะฉะนั้นมันจะตรงกันกับพระอรหันต์ไหมล่ะ
อืมอืม
ของพระอรหันต์บอกงี้ แล้วอีกคนคือคนอื่นไม่ใช่พระอรหันต์ เพราะกรรมวิบากหรือว่าอัตตาหรือกิเลสมันก็ของตน
ครับ
และพระอรหันต์รูปนี้ จะรู้กิเลสหรือว่ามีทฤษฎีหรือมีส่วนรู้ที่จะไปคลุม
ช่วยช่วยเขา
ให้ผู้นี้เอาไปใช้กิเลสของเขา
อืม
ลดกิเลสของเขาได้เหรอ เห็นไหม
ครับ
มันละเอียดซ้อน ซับซ้อนลึกซึ้งอย่างนั้น นะ
บางบางทีพระอรหันต์ก็ช่วยไม่ได้
ไม่ สรุปคืออย่างที่สุแดนธรรมพูดเพราะฉะนั้นพระอรหันต์ก็ช่วยอันนี้ไม่ได้ ว่าพระอรหันต์นี่ถึงมาเพิ่มภูมิเป็นโพธิสัตว์ไป อีกมากมายก็เพื่อที่จะรู้อันอื่นคนอื่นที่เขาติดนะ เพราะพระโพธิสัตว์ที่เกินจากอรหันต์ไปแล้วเนี่ยศึกษาของคนอื่นเพื่อช่วยคนอื่น โพธิสัตว์จึงหมายความว่าเป็นผู้รื้อขนสัตว์เป็นผู้ช่วยผู้อื่นเป็นช่วยรื้อขนสัตว์ ช่วยผู้อื่นสัตว์อื่น ตนรอดแล้ว แม้จะเป็นโพธิสัตว์ระดับโสดา ก็รอดของตัวเองเป็นโสดา จะไปช่วยผู้อื่นแต่มันก็ยังเด็กอยู่เนาะโสดาถือว่าเด็ก ไปช่วยผู้อื่นมันจะแข็งแรงอะไรแค่ไหนล่ะ ก็ต้องอย่างน้อยก็แม่ควรจะเป็นพระอรหันต์ก่อน ถึงจะอ้าขาภาวะปีกไปช่วยผู้อื่นดีตัวเองยังไม่พ้นเลยยังไม่ถึงอรหันต์แม้แต่ขั้นสี่ โสดาสกิทาอนาคาอรหันต์ก็ยังไม่จบอย่าเพิ่งคิดอ่านอย่าไปช่วยใครเลยใช่ไหมอย่างนี้เป็นต้น นะ เอาก็จะขยายความยาวไปแล้ว นะ หนึ่งกินข้าวได้ไหม วิญญาณต้องกินข้าวไหม วิญญาณเป็นนามธรรม ไม่ต้องไปเป็น รูปธรรมรูป ข้าวอาหารคำข้าวกวลิงกราหารนั้นมันนามธรรมที่ไหนแล้ว กวลิงกลาหารน่ะมันรูปธรรมแท้ๆไปให้วิญญาณเขากินได้ไง วิญญาณมีตาหูจมูกลิ้นกายไหม วิญญาณไม่มีต้องวิญญาณที่มีกายมีร่าง มีภาวะภายนอกภายใน จึงจะรับอาหารที่เป็นกวลิงกราหาร และก็จะมามีผัสสะอาหารกระทบสัมผัส แล้วจึงจะไปถึงเจตนาหารเจตนาหารขั้นที่สามเนี่ย เจตนาหารไม่มีผัสสะมันก็เกิดของตัวเองได้ แต่กวลิงกราหารกับผัสสะมันคู่หนึ่งเจตนาหารกับวิญญาณอาหารอีกคู่หนึ่ง คู่นี้มันเป็นของส่วนตัว แต่ถ้าผัสสะกับกวลิงมันต้องมีภายนอกของกาย เห็นไหม นี่ในยะละเอียดต่างๆเอาไว้แค่นี้ก่อนอันนี้นะ เอาอีกอันหนึ่งที่บอกว่าวิญญาณกับวิญญาณสองดวงเนี่ย พูดกันไหม นะไม่พูดอยู่ในภพของใครของมัน วิญญาณสองดวงวิญญาณที่มีความเต็มของวิญญาณ ทิฏฐิ ไม่ใช่วิญญาณสัมภเวสี คุยกันได้ เพราะมี ปากมี ตาหูจมูกลิ้นกายมี ทวารทั้งข้างนอกตาเห็นรูปก็คุยกันเรื่องรูปจมูกได้กลิ่นก็รู้เรื่องจริงหูได้เสียงก็คุยกันเรื่องเสียง ลิ้นได้รสก็คุยกันเรื่องรสสัมผัส เย็นร้อนอ่อนแข็งโผฏฐัพพะก็คุยกันในเรื่องโผฏฐัพพะหรือคุยกันเรื่องดินน้ำไฟลม นะ ก็ได้ แต่ไม่มีคุยกันไม่ได้ ไม่อยู่ไม่ได้ออกมาจากภพเลยไม่มีภพจะคุยด้วยปากมีที่ไหนแล้ว อวัยวะที่จะออกส่งเสียงไม่มี มันก็มีแต่เสียง
ปรุงแต่ง
สัญญาคิดเองแต่เสียงตัวเอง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 ปั้นเองมีเอง
ถ้า
รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสที่เป็นนิรมานกายเองเท่านั้น
ถ้าถ้าคุยกันได้ผมว่าคงหนวกหูน่าดูเลย
ฮะโอ้โหถ้าคุยกันได้เนี่ยรับรองวุ่น
น่าไม่รู้
ใน
ไม่
มหาจักรวาลนี้
ไม่รู้มีกี่
ทั้งโลกที่ไม่เห็นตัวทั้งโลกเห็นตัวยุ่งชิบหายเลยแหละ
ครับ
พระเจ้าไม่สร้างมาให้ยุ่งขนาดนั้นหรอกเพราะธรรมชาติจะไม่สร้างมาให้ยุ่งขนาดนั้นหรอก พระ ธรรมชาติเนี่ยเป็นระบบที่สุดเลย ธรรมชาตินี่เป็นระบบ ถ้าไอ้ที่มันมันไม่เป็นระบบเป็นไม่เป็น cyclic order มันไม่ใช่ธรรมชาติมันเป็นธรรมชาติพิการเป็นธรรมชาติวิปริต ถ้าธรรมชาติที่มันลงตัวเรียบร้อยเรียกว่า cyclic order เนี่ย มันไม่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 ไปมันมีระบบระเบียบก็มัน ไปเรื่อยๆรื่นๆนะ นาเปรียบนะเอาจบวิญญาณ จะคุยกันได้ต้องมี ปากมีหูมีจมูกมีลิ้นมีกายมีทวารข้างนอกคุยกันได้ แต่ถ้าวิญญาณที่เป็นสัมภเวสีแล้วหรือวิญญาณที่ไม่มีตาหูจมูกไม่มีที่ตั้ง คุณมีแต่คุณนอนหลับ คุณจะพูดกันได้ไหมล่ะ อีกคนหนึ่งตื่นอีกคนหนึ่งหลับ คุณก็พูดไปคนเดียวที่คุณตื่นคุณหลับจะไปพูดได้ไงไม่รู้เรื่อง ง่ายๆมันไม่ยากอะไรใช่ไหม พิจารณาดีๆเพราะงั้นถึงบอกว่าการที่พูดของคนไม่รู้นี่ไปได้ดนเดา โอ้โหเป็นนิยายใน ภพ ลึกลับอะไรนี่มากมาย นะ ยิ่งเทวนิยมก็สร้างนิยายใครเคยอ่านโลกทิพย์บ้างมีนิยายเล่ม โลกทิพย์
เป็นวารสาร
เขาเขียนถึงหลังตายแล้วก็ไปเป็นโอ้โหสังคมโลกทิพย์เขามีอะไรต่ออะไรต่างๆนานา อาตมาเคยอ่านอยู่เขามีถึงเล่มหนึ่งเล่มสองเล่มสามอะไรนะโลกทิพย์ เคยอ่าน นะอ้าวปฏิจจยาหมด นะคำถามที่บอกว่า วิญญาณกินข้าวไหมวิญญาณพูดกันไหม เด็กคนนี้ห้าขวบถามไปลึก